สวัสดีครับมาดูผลของหวยหุ้นจีนนะครับ ของวันศุกร์นะครับ จีนนี้จะเป็นชุดของสองตัวบนนะครับ รูดขึ้นลง ยี่สิบสี่ ตัวครับก่อนอื่นต้องแจ้งก่อนว่าใน Facebook กับ YouTube นี่ผมจะลงแบ่งปันเฉลี่ยกันไปวันจันทร์กับวันอังคารเป็นหลักนะครับ ส่วนท่านที่ต้องการตามทุกวันหรือตามทั้งปีก็ปีละหกร้อยบาทนะครับแบ่งปันปีละหกร้อยบาทนะครับ ตามอัดได้ทั้งปีนะครับวันศุกร์เป็นเลขชุดที่สามเลขแปดแปดนะครับ เลขแปดแปดนะครับ คำว่ารูดขึ้นลง ยี่สิบสี่ ตัวคือ แปดแปด บวก ยี่สิบสี่ ได้ หนึ่งสอง นะครับ แปดแปด ลบ ยี่สิบสี่ ได้ หกสิบสี่ นะครับ คือกดตั้งแต่ หกสี่ หกห้า หกหก ไล่ไปถึง แปดแปด แปดเก้า ไล่ไปถึง เก้าเก้า ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ไล่ไปถึง หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง นะครับ ครบครบคือ สี่สิบเก้า ตัวนะครับ แต่ตอนกดจริงบางท่านอาจจะเลือกสุ่มตัดทิ้งเอาเองได้บ้างนะครับ อาจจะไม่ต้องรูดครบก็ได้นะครับ หรือจะครบก็ตามแต่สะดวกนะครับ ก็มาถูกรอบเช้านะครับ จีนเช้า เจ็ดเจ็ด นะครับ ก็ถูกรอบเช้าไปนะครับ มันมีสองรอบนะครับ เช้าถูกคือหยุดนะครับ เช้าไม่ถูกเมื่อทบไปที่รอบบ่ายนะครับ